ก็คือในความคิดของผมเนี่ยผมมองว่าการที่จะเพิ่มหรือว่าการที่จะตกแต่งเสื้อผ้าในโปรแกรม Vroid Studio Stable Version หรือว่าเวอร์ชันใหม่เนี่ยมันมีด้วยกัน สอง วิธีใหญ่ๆนะครับ วิธีแรกก็คือการเอาทรัพยากรข้างในโปรแกรมเนี่ยมาใช้นะครับมาตกแต่งมาเพิ่มมาตัด อาจจะรวมถึงการ Export นะครับ Texture ที่ Vroid ทำมาให้เนี่ยเอาไปแต่งข้างนอกแล้วก็ Import กลับเข้ามานะครับรูปแบบที่สองนะครับก็คือการที่เราเนี่ยไปหา Texture จากข้างนอกนะครับแล้วก็ Import มันกลับเข้ามาที่โปรแกรมนะครับซึ่งข้อแตกต่างระหว่างสอง สองรูปแบบนี้ก็คือรูปแบบที่หนึ่งเนี่ยเราจะรู้ว่าที่เรา กำลังทำอยู่เนี่ยมันคือเสื้อผ้าของประเภทไหนมันคือ template ของอันไหนถูกไหมแล้วก็จะแบบไปปรับไปแต่งไปตัดมาอะไรเงี้ยมันก็จะแบบไม่มีปัญหาอะไรนะครับส่วน รูปแบบที่สองเนี่ยที่เราแบบไปซื้อหรือว่าเพื่อนทำ texture มาให้เนี่ยเราจะต้องรู้ว่าเสื้อผ้านั้นอ่ะใช้กับ template หรือว่าเสื้อผ้าประเภทไหนนะครับเลือกเสื้อผ้าประเภทนั้นมานะครับแล้วค่อยไป import เอา texture นั้นอ่ะมาใส่ทับนะครับมันก็จะตรงแล้วมันก็จะสวยตรงแบบที่เขาขายหรือว่าตรงแบบที่เราไปจ้างเขาทำอะไรประมาณนี้เออ สวัสดีครับทุกคนกลับมาพบกับ Bearaitaa กันอีกครั้งนะครับวันนี้นะครับเราก็อยู่ด้วยกันในโปรแกรม Vroid Studio Stable Version เหมือนเดิมนะครับที่เพิ่มเติมก็คือวันนี้นะครับเราจะมาลงรายละเอียดกันในหัวข้อของ Outfit หรือว่าการทำชุดเพิ่มขึ้นนั่นเองนะเนื่องจากว่ามีคนดูที่น่ารักของเรานะครับได้สอบถามกันเข้ามาว่าพี่คะช่วยสอนเอาเสื้อผ้าใส่เพิ่มได้ไหมคะอ่า เราก็ไม่รอช้านะครับแล้วก็รีบมาทำเลยนะฮะเว้นไว้อาทิตย์หนึ่ง <laughs> ขี้เกียจเราก็ไม่ใช่ไม่ว่างนะครับอ่าจริงๆก็คือติดโปรเจกต์อยู่นะครับตอนนี้ก็วางแผนทำโปรเจกต์อยู่นะครับก็จริงๆก็มีผู้ชมเนี่ยสอบถามเข้ามาหลายเรื่องมากเลยอาทิตย์นี้คือแบบว่าคนแบบสนใจเรื่องของการ VTubing มากนะครับสอบถามกันมาหลายเรื่องเลยต้องขออภัยด้วยนะครับถ้าเกิดว่าผมเนี่ยตอบไม่ทันหรือไม่ก็ยังไม่สามารถที่จะทำคลิปแนะนำให้กับคำคำอ่าคำถาม ทำคลิปแนะนำให้กับคำถามนั้นได้นะครับเนื่องจากคือมันมันเยอะมากครับมันเยอะมากจริงๆแล้วผมทำช่องอยู่คนเดียวนะฮะไม่มีทีมงานเลยนะครับเป็น one man stand alone เลยนะฮะก็เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวจะถ้ามีเวลาว่างเนี่ยเดี๋ยวจะไปไล่ตอบ คอมเมนต์ให้นะครับแล้วก็จะทำคลิปแนะนำให้ใน week ถัดไปนะครับก็ week นี้นะครับก็เลยจะขอเป็นอ่าคลิปแนะนำ การใช้ Vroid Studio นะครับ stable version ในหัวข้อของ outfit ไปก่อนละกันนะฮะโอเคเพื่อไม่ให้เสียเวลานะครับเดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันเลยดีกว่าเนาะก็เดี๋ยวก่อนที่เราจะเริ่มลงมือกันนะครับผมก็ต้องขอเกริ่นไว้ตรงนี้เลยนะว่าข้อมูลวันนี้นะครับหรือว่าวิธีวันนี้เนี่ย เป็นวิธีของผมเองนะฮะวิธีที่ผมใช้ของผมเองนะครับมันอาจจะแบบว่าไม่เหมือนใคร <laughs> หรือว่ามันอาจจะแบบไม่ได้อิงทฤษฎีอะไรอะไรอย่างเงี้ยเออนึกออกไหมมันอาจจะแบบว่าไม่เป็นไปตามหลักการของคนที่ใช้โปรแกรมแบบขั้นเทพอะไรอย่างเงี้ยเออแต่ว่าวิธีเนี้ยผมมั่นใจว่ามือใหม่นะครับหรือว่ามือเก่าเนี่ยที่แบบว่ายังไม่คล่องเนี่ยสามารถทำตามได้แน่นอนนะครับก็เกริ่นไว้ก่อนเนาะเผื่อว่าแบบว่า เอ้ยทำไมแบบสอนอย่างนี้ทำไมไม่สอนให้มันถูกคือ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 ผมศึกษามาอย่างเงี้ย อะไรประมาณนี้แล้วกันถือว่าผมเอาประสบการณ์นะครับกับความรู้ที่ผมมีเนี่ยมาแชร์ให้กับทุกคนแล้วกันเนาะมันอาจจะแบบไม่ได้ไปตรงกับตำราการทำอะไรที่มันแบบ ที่มันแบบเป็นทางการอะไรขนาดนั้นนะเออประมาณนั้นแล้วกันนะครับขอเกริ่นไว้ตรงนี้ก่อนแล้วกันอ่ะโอเคมาเข้าสู่บทเรียนของเรานะครับก็ การเพิ่มเสื้อผ้านะครับในโปรแกรม Vroid Studio นะครับ stable version หรือว่าเวอร์ชันใหม่เนี่ยในความคิดของผมนะจะขอแบ่งเป็น สอง ประเภทใหญ่ๆด้วยกันนะครับก็คือ หนึ่ง การจัดการเสื้อผ้าที่มีอยู่ในโปรแกรมนะครับกับ สอง การ import เอา texture จากข้างนอกมาใส่ในโปรแกรมนั่นเองนะครับอืมเดี๋ยวเราจะมาพูดกันอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะฮะเป็นการย้ำอีกทีหนึ่งเผื่อว่าเราลืมไปแล้วว่า part ที่แล้วเราพูดถึงเรื่องอะไรบ้างนะครับเกี่ยวกับ outfit นะแล้วก็มาที่แท็บ outfit นะครับ outfit ก็คือเสื้อผ้าคือ costume ของเรานะฮะโดยที่แท็บแรกของ outfit เนี่ยจะเป็น whole set นะครับก็คือเป็นทั้งชุดเลยนะฮะเราจะไม่สามารถ custom อะไรได้นะฮะเพราะเขาจะเตรียมมาให้เห็นไหมอย่างนี้นะครับสำหรับคนที่แบบไม่มีเวลาหรือว่าไม่ต้องการอะไรเพิ่มเติมให้มันให้มันพิเศษนะครับเขาก็จะมี preset ที่เขาจัดมาให้แล้วนะครับสวยงามประมาณนี้นะครับคือเราไม่สามารถที่จะตกแต่งอะไรเพิ่มเติมได้เลยเขาจะจัดมาให้อ่ะเออเราไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับก็ไปที่ Export แล้วก็เอาออกไปใช้ได้เลย ส่วนถ้าใครที่แบบอยากจะมีเสื้อผ้าที่แบบมันมีความ unique นะครับเป็นของตัวเองให้ดูตั้งแต่อ่า whole set ลงมาเนี่ยจะเป็นการเลือกทีละชิ้นนะครับจะมี tops นะครับคือเสื้อข้างบนนะครับ bottoms คือส่วนล่างคือกางเกงนะครับ dress คือตั้งแต่ส่วนบนกับส่วนล่างผสมกันนะครับเป็นชุดชุดเดียวกันอ่า neck accessory ก็คือเครื่องประดับ ของบริเวณคอนะครับ arm accessory ตอนนี้ยังไม่มีเข้ามานะฮะ inner top คือเสื้อด้านในนะครับเสื้อชั้นใน inner bottom ก็คือกางเกงชั้นในนะครับ socks ถุงเท้าแล้วก็ shoes รองเท้านะครับอ่าเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าเครื่องแต่งกายประเภทไหนบ้างที่จะสามารถ edit texture ได้นะครับก็จะมี tops นะครับมี bottoms นะครับ dress ไม่มี neck accessory ไม่มี arm accessory ไม่มี inner tops มีนะครับอ่า inner bottom มี socks มีนะครับแล้วก็ shoes มีอ่าที่มันไม่มี option ในการ customize texture เนี่ยน่าจะมีเป็น dress มี neck accessory นะครับมี arm accessory นะครับเท่านั้นมีประมาณ สาม สาม อย่างที่ไม่มีอ่าเดี๋ยวเราจะพักเรื่องของ texture ไว้ก่อนนะครับเราจะมาเริ่มจาก basic ไปสู่ขั้น advanced นะฮะ อ่าเราพูดถึงไปแล้วใช่ไหมว่า สมมติว่าเราอยากจะแบบเอาอันนี้มาใส่กับอันนี้ อันนู้นมาใส่กับอันนี้อะไรเงี้ยซึ่งทั้งหมดเนี่ยเป็นของที่ทาง Vroid ทำมาให้ใช่ไหมเราก็เลือกทีละชิ้นได้เลยนะเดี๋ยวผมจะลองเลือกคร่าวๆให้ดูก่อนเพื่อความรวดเร็วนะ เสื้อกับกางเกงนะครับเลือกไปแล้วใช่ไหม dress เนี่ยคือถ้าเราเลือก dress เนี่ยเสื้อกับกางเกงไม่ต้องเลือกนะครับเพราะว่ามันจะแยกมันจะแยกออกจากกันเออถ้าเกิดว่าจะใส่เสื้อกับกางเกง ก็ไม่ต้องใส่ dress นะครับถ้าจะใส่ dress ก็ไม่ต้องใส่เสื้อกับกางเกงเออประมาณนี้น่าจะเข้าใจเนาะเนี่ยสมมติว่าผมเลือกเสื้อกับกางเกงไปแล้วผมเลือก dress ใช่ไหม เห็นไหม ไม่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 สองไม่สองขออภัยขออภัยเออก็มันก็จะเป็นประมาณนี้เห็นไหม ถ้าจะเลือก dress นะครับ ก็ไม่ต้องเลือกเสื้อกับกางเกง ส่วนถ้าจะเลือกเสื้อกับกางเกงก็เลยแท็บ dress มาได้เลยนะ โอเค neck accessory จะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะครับ ย้ำอีกทีว่าเป็นของที่ Vroid ทำมาให้โดยที่เราไม่ต้องปรับอะไรเลยนะ อันนี้คือแบบที่หนึ่งนะครับ อ่ะ นี่จะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้อ่ะเดี๋ยวผมใส่ให้สักอันก็ได้อ่ะเป็นอันนี้อ่ะ ไม่เข้าอ่ะ ลบทิ้งนะฮะ arm ยังไม่มีนะครับ inner ถ้าเกิดว่ามันไม่ได้ส่งผลอะไรกับโมเดลเราก็ไม่ต้องใส่ก็ได้ อย่างอันเนี้ยถ้าผมอยากจะให้แบบว่าข้างในเนี่ยมันมีสายใช่ไหมก็เลือกเป็น tank top ก็ได้นะครับ หรือว่าถ้าเกิดว่าผมไม่อยากให้มันมีสายเลือกเป็นเกาะอกก็ได้ เห็นไหมมันก็ยังมีอยู่ อันนี้น่าจะเป็นอยู่ที่ texture ของ body ค่อยไปแก้เอาได้นะฮะผมจะเลือกเป็นอันเดิมแล้วกัน อันนี้ส่วนกางเกงชั้นในคือแล้วแต่ละกัน เออ จะปรับหรือไม่ปรับก็ได้นะฮะ เดี๋ยวเราค่อยมาดูกัน socks นะครับ socks เอ่อ ผมจะใส่อันไหนดี ใส่อันยาวๆแล้วกัน อ่ะ ประมาณนี้นะครับ shoes ผมจะเลือกเป็นอันนี้แล้วกัน อืม อ่ะ สมมุติว่า สมมุติ สมมุติว่า อ่ะ ท่านี้เราโอเคแล้ว เราไม่ต้องการอะไรมากกว่านี้แล้ว ก็ไปที่ อ่า อะไรนะ ไอคอนรูปเซฟตรงนี้นะฮะ แล้วก็ export อ่า โมเดลออกไปใช้ได้เลย อันนี้คือแบบ basic เลยนะฮะสำหรับผู้เริ่มต้นที่แบบว่าไม่อยากได้อะไรแบบเป็นพิเศษ ก็เท่านี้เองนะฮะ การเลือกเสื้อผ้าทีละชิ้นนะครับ ก็จบไป ต่อไปนะครับ ก็จะเป็นแบบที่หนึ่งอย่างที่สามนะครับ คือเราอยากที่จะแบบเพิ่มลายตกแต่งอะไรเพิ่มเติมในเสื้อผ้าที่ทาง Vroid เขามีมาให้อยู่แล้วเนี่ย ให้มันแบบดู advance ขึ้นนะครับ แบบเอา preset นะครับ เอา format ที่ทาง Vroid เขามีมาให้เนี่ย เอาไปตกแต่งเพิ่มเติมด้วยตัวของเราเองนะครับ อ่า นี่จะเป็น advance ขึ้นมาอีกระดับหนึ่งนะครับ วิธีการนะครับก็คือเลือกมานะครับ แล้วก็ไปที่ edit texture ตรงนี้ อันนี้เขาถามว่าเราจะเซฟชั่วคราวไว้ไหม เราเซฟไปก่อนก็ได้ เออ ถ้าเราไม่ชอบเราค่อยไปลบได้นะครับ ผมลองใช้จนผมมั่นใจแล้วว่ากดไปเถอะ ไม่มีอะไรหรอก เออ อ่ะ เมื่อกี้เราเข้ามาตรงเสื้อใช่ไหมแล้วเรากด edit texture เข้ามา นี่ก็จะเป็น texture ของเสื้อนะครับ ผมจะไม่อธิบายอะไรเยอะแล้วกันนะ เพราะเราเคยคุยกันไปแล้วในเวอร์ชันเก่านะฮะ ส่วนคนที่ยังไม่ค่อยคุ้นตากับมันเท่าไหร่ อันนี้คือ texture ของเสื้อตัวนี้นะครับ เราสามารถที่จะ export นะครับ ไฟล์ภาพนี้ออกไปแต่งในโปรแกรมข้างนอกได้ หรือว่าจะทำในนี้ก็ได้ ถ้าจะ export ก็คือไปคลิกขวาที่ตรงนี้ ตรง default design ตรงนี้นะครับ แล้วก็กดที่ export นะครับ มันก็จะได้เป็นไฟล์ พี เอ็น จี ออกมา เอาไฟล์ พี เอ็น จี นี้เข้าไปตกแต่งในโปรแกรมแต่งภาพต่างๆ ได้เลยนะครับ แล้วก็เมื่อตกแต่งเสร็จแล้วนะครับ ก็มาคลิกขวาที่ตรงนี้เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ import นะครับ แล้วก็ไป browse ไฟล์นั้นมา จบนะครับ อันนี้คือการเอาไปแต่งข้างนอก แต่เดี๋ยวเพื่อประหยัดเวลาผมจะแต่งข้างในให้ดูคร่าวๆแล้วกันนะว่ามันเป็นอะไรยังไงนะฮะ ส่วนถ้าต้องการที่จะแบบปรับเปลี่ยนหรือว่าเพิ่มเติมนะครับตัว texture ให้มันแบบ เขาเรียกอะไรเพิ่มเติมตัว texture ที่ไม่ใช่การเพิ่มลายอ่ะเออสมมุติว่าตัวนี้ใช่ไหมผมไม่อยากให้มันมีคอเลยนะครับนี่โอ้ยโอ้ยโอ้ย sorry sorry นี่ตัวนี้นะครับคอมันสูงเห็นไหมผมไม่อยากจะแบบให้มันมีคอขึ้นมาสูงขนาดนั้นน่ะเออผมก็จะต้อง ไปที่ตัวตรงนี้นะครับ texture ตรงนี้นะฮะเลือกเครื่องมือเป็นยางลบนะครับแล้วก็ทำการลบเลยเลยนะฮะ เห็นไหมแล้วก็จะได้อ่าอะไรสักอย่างที่เหมือนกับเป็นแบบสายเดี่ยวมานะฮะประมาณนี้ อืม อย่างถ้าผมรู้สึกว่าเสื้อมันยาวไปใช่ไหมผมอยากที่จะแบบเปลี่ยนให้มันเป็นแบบเอวลอย ผมจะลองดูว่าตรงไหนคือสะดือ ก็จะเห็นว่าพอเราลบเสื้อออกไปแล้วนะครับมันจะมืดเห็นไหมตรงนี้จริงๆมันต้องเป็นสะดือถูกไหมเออแต่มันมืดนะครับก็คือเป็นไปได้สองอย่างว่า มันอาจจะเป็นอาจจะเป็นเสื้อด้านในนะครับเสื้อชั้นในที่มันยาวลงมาปิดนะครับเดี๋ยวเราต้องออกไปแก้ข้างนอกนะครับกับอีกอย่างคือ skin มันเขาเรียกว่าอะไรดีพอลบเสื้อแล้ว skin มันแบบมันกลวงอ่ะเอออันนั้นก็เดี๋ยวค่อยมาแก้กันแต่อันนี้ผมคิดว่ามันน่าจะเป็นเพราะว่า เสื้อกล้ามข้างในมันบังลงมานะครับผมจะลองออกไปดูก่อนแล้วกัน เอ่ออ๋อไม่ต้องออกนี่ดูตรงนี้ได้นะครับมาที่ inner top ตรงนี้นะครับ อ่าเห็นไหม อ่าประมาณนี้เห็นไหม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  ผมก็จะกลับไปที่ tops อันแรกนะครับที่เราทำอยู่เท่านี้เราก็จะได้เสื้ออีกหนึ่งประเภทมาแล้วเห็นไหมมันจะแบบมันมันก็คือแบบการเอา preset ของเขาอะมาปรับมาแต่งเพิ่มเติมนั่นเองนะเออประมาณนี้แล้วกันคร่าวๆนะครับ ส่วนกางเกงก็เหมือนกันสมมติว่าผมคิดว่าอันนี้มันยาวมันยาวเกินไปนะฮะผมก็เลือกที่ยางลบนะครับแล้วก็ มาที่ตรง default image ตรงนี้นะฮะไม่ใช่ default image นะครับเป็น default design นะครับแล้วก็ ตัดขาได้เลยนะฮะ อ่ะประมาณนี้ shoes นะครับเหมือนกันนะอันนี้คือแต่ว่าผมแนะนำว่า shoes เนี่ยหรือรองเท้าเนี่ย ไม่จำเป็นต้องไปปรับอะไรมันมากนะถ้าจะปรับคือตกแต่งลายดีกว่าอย่าไปลบอะไรเลยนะฮะเนื่องจากประการแรกเลยคือหนึ่งมันอยู่ข้างล่างนะครับ <laughs> คือ มันน้อยมากเลยถ้าเราไม่ได้เอาไปไลฟ์อ่า ทรี ดี นะครับก็จะไม่มีคนเห็นรองเท้าเรานะครับประการที่สองก็คือรูปแบบรองเท้าในปัจจุบันมันมีไม่กี่แบบอยู่แล้วแหละเออเราไม่จำเป็นจะต้องไปลบไปปรับเปลี่ยนรูปแบบอะไรให้มันสวยก็ได้เพิ่มแค่ลายก็พอนะ ผมจะลอง ดูแล้วกันอันนี้ ประมาณนี้ อ่ะ ประมาณนี้ก็น่าจะพอแล้วนะ สมมติ สมมติ สมมติเฉยๆ เปลี่ยนสีตรงนี้นะครับ หรือว่าเพิ่มลายเพิ่มอะไรอย่างเงี้ย โอเคเลย แต่ว่า เอ่อ ไม่แนะนำให้แบบไปลบแล้วปรับ รูปแบบของรองเท้านะ เออ มันจะ มัน มัน มันจะดูยุ่งยากมากเลยนะครับ อืม ประมาณนี้ inner top พูดไปแล้วนะครับ คือเลือกจากข้างนอกออกมานะครับ แล้วก็มาปรับในนี้ได้อีก เออ ข้างนอกจะมีเป็นเกราะอกนะครับ มีเป็นเสื้อกล้าม มีเป็นเหมือนเป็นเสื้อชั้นในอะไรหรือเปล่าไม่มั่นใจ ก็ไปเลือกมาก่อนแล้วค่อยมาปรับข้างในนี้ก็ได้นะครับ อ่ะ อย่าง เห็นไหม ถ้าผม ไม่ต้องการสายสายเสื้อเห็นไหมตรงนี้นะครับ ผมก็สามารถที่จะลบได้เลยเหมือนกันในนี้ จะลบจากฝั่งที่เป็น texture นะครับ หรือว่าจะลบฝั่งที่เป็นโมเดลก็ได้นะฮะ ลองลองดูแล้วกัน อืม ประมาณนี้นะครับ กางเกงชั้นในคือน่าจะไม่เห็นเพราะว่ามันอยู่ข้างในนะ แล้วก็ถุงเท้านะครับ สมมุติว่าผมเลือกมาแล้วผมรู้สึกว่ามันยาวไปหรือว่ามันไม่มีลายนะครับ ผมก็สามารถที่จะปรับได้ นี่ลบตรงนี้ไป sorry อ่ะสรุปอีกทีหนึ่งง่ายๆเลย แบบที่หนึ่งนะครับ คือการเอาทุกๆอย่างนะครับ ที่ Vroid เขามีมาเนี่ย เอาออกมาแต่งด้วยตัวเองนะครับ แล้วก็เอาใส่กลับเข้าไปใหม่ อ่า เราพูดกันไปสามแบบแล้ว แบบที่หนึ่งเนี่ย อย่างที่สามแล้วนะครับ ต่อไปจะเป็นแบบที่หนึ่งอย่างที่สี่นะฮะ ถ้าผมพูดข้ามพูดอะไรต้องขออภัยนะ พอพอพูดไปพูดมาผมก็เริ่มงงแล้วเหมือนกัน อันนี้ผมจะไม่เซฟแล้วกันนะ ผมทำให้ดูเฉยๆนะฮะ อ่ะโอเค เพราะว่าเมื่อกี้ผมไม่ได้เซฟไปไง พอผมสลับไปอันอื่นปุ๊บกลับมามันก็เลยหายไปนะฮะ ถ้าเซฟปุ๊บมันก็อยู่แถวๆนี้แหละนะฮะ โอเคนะครับ ต่อมาก็คืออย่างที่หนึ่งนะครับ แบบที่สี่นะครับ คือเราอยากจะเริ่มต้นทุกอย่างใหม่เองหมดเลยโดยที่ เราไม่ต้องการลายสีของ Vroid นะครับ งงไหม อ่ะถ้างงเดี๋ยวมาดูนะฮะ วิธีนี้เป็นวิธีที่แบบว่าเราอยากจะเริ่มต้นตั้งแต่ศูนย์เลยนะครับ เราทำทุกอย่างของเราเองขึ้นมาหมดเลยนะฮะ ให้ไปที่ตัว Custom ตรงนี้นะครับ แล้วก็กดเครื่องหมายบวกตรงนี้ใน Custom Items ตรงนี้นะฮะ มันก็จะมี template นะครับของเสื้อประเภทต่างๆนะฮะ ถ้าเราอยู่ในเสื้อ มันก็จะมี template ของเสื้อขึ้นมานะครับ เราอยู่ในกางเกง มันก็จะโชว์ template ของกางเกงขึ้นมานะครับ เราอยู่ใน dress นะครับ มันก็จะโชว์ template ของ dress ขึ้นมา อ่า อย่างเงี้ย มันก็จะเป็นประเภทเสื้อผ้าประเภทต่างๆที่ทาง Vroid เนี่ยมีมาให้นะครับ ดูดีๆนะฮะ จะเห็นว่าเห็นไหมอันนี้จะเป็น uniform vest นะครับ อันนี้จะเป็น uniform vest short sleeve นะครับ t-shirt t-shirt เห็นไหมส่วนใหญ่อะ t-shirt เนี่ยเขาเอามาปรับได้หลายรูปแบบเลยนะครับ โปรแกรมทำมาให้เป็น template นะฮะ hoodie นะครับ cardigan นี่ก็เป็น hoodie เหมือนกันเห็นไหมคณิตอ่านว่าไม่รู้อ่านถูกป่ะนะเออผมอ่านว่าคณิตแล้วกันนะฮะเป็น hoodie เหมือนกันเห็นไหม ก็ดูแบบที่เราต้องการกิโมโนก็มีเห็นไหมแต่กิโมโนเนี่ยจะเป็น long coat high neck นะครับ อะไรนะ male กิโมโนก็เป็น long coat high neck เหมือนกัน สูทจะเป็น long coat shirt collar อะไรอย่างเงี้ย ก็ เราอยากจะออกแบบเสื้อผ้าไหนให้กับตัวละครเรานะครับ เลือก template นั้นมานะฮะ สมมุติว่าผมจะเป็นยังไงดี female kimono แล้วกันผมจะ save temporary save ไปนะครับ นะ อันนี้คือเริ่มจากศูนย์เลยนะฮะ มันก็จะมีตัว female kimono นะครับขึ้นมาตรงนี้นะครับ เราก็ กดที่ edit texture ได้เลยนะครับ อันนี้ผมจะมาที่ กางเกงก่อนละกัน เพราะว่ามันมันมันทะลุขึ้นมานะ ปกติ เขาใส่กิโมโนกันเขาอาจจะไม่ได้ใส่กางเกงแบบตัวใหญ่ๆทับข้างในไง ผมจะซ่อนกางเกงลงไปนะ นี่ประมาณนี้ คือสำหรับคนที่อยากทำใหม่เองทั้งหมดอะก็คือเลือก template สีขาวเนี่ยเอาไปแต่งข้างนอกได้เลย อะไรประมาณนี้พอพอจะนึกภาพออกใช่ไหมเออ หวังว่าจะนึกภาพออกกันเนาะ สมมุติว่าเราอยากจะเพิ่มอะไรเนี่ยทับกิโมโนเข้าไปเนี่ยสามารถทำได้นะครับ โดยที่กดที่ add template อันนี้เพิ่มนะครับ เห็นไหม มันก็จะมีให้เราเลือกเหมือนเดิมนะครับ เป็น tops นะครับ เป็น dress เป็น bottom นะครับ เป็น neck accessory เป็น arm อะไรพวกนี้ สมมุติว่าผมอยากจะเพิ่มแจ็คเก็ต สวมทับเข้าไปในตัว กิโมโนใช่ไหมงงอยู่เออกดที่คาร์ดิแกนก็ได้อะ เห็นไหม มันก็จะมีเสื้อ อ่าคาร์ดิแกนเนี่ยทับนะครับ ทับอยู่กับกิโมโนอีกชั้นหนึ่ง อันนี้อาจจะไม่เห็นภาพ เพราะว่ากิโมโนมันตัวใหญ่ใช่ไหมเดี๋ยวผมจะออกไปแก้ข้างนอกแป๊บหนึ่ง นี่นะกัน mini T-shirt นะฮะ save ไปก่อนก็ได้ ทำไมกางเกงหายอะปกติ เขาใส่กิโมโนกันเขาอาจจะไม่ได้ใส่กางเกงแบบตัวใหญ่ๆทับข้างในไง ผมจะซ่อนกางเกงลงไป ไม่นะ เดี๋ยว don't ban don't ban me bro เป็น mini T-shirt สีขาวนะครับ ที่แบบว่าเขาสร้าง template มาให้เรานะฮะ แล้วก็กดที่ add template นะครับ แล้วผมจะเลือกไปที่ cardigan แล้วกัน เห็นไหมนึกออกไหม มันก็จะมีอีกชั้นหนึ่งเพิ่มขึ้นมานะครับ เป็น cardigan ซึ่งเราสามารถที่จะแบบว่าเอา เอ่อ texture ของ คาร์ดิแกนนะครับ หรือว่า hoodie เอาไปแบบสวมทับได้ประมาณนี้นะครับ นี่คือการนำ template ของเสื้อผ้ามาสวมทับกันที่เขาได้โปรโมทไว้ในอัปเดตนะครับ อัปเดตนี้นะครับ ประมาณนี้นะฮะ เราก็สามารถตกแต่งสีได้เลยนะครับ ตรงนี้นะครับ โอเค ผมก็จะเก็บรายละเอียดประมาณนี้แล้วกัน สมมติว่าอันนี้คืออันที่สวยมากนะครับ ผมเอาไปแต่งในโปรแกรมข้างนอกแล้ว แล้วผมเอากลับเข้ามาแล้ว สวยมากเลยประมาณนี้นะฮะ สามารถที่จะกดปิดนะครับ แล้วก็ save as new item ไปก่อนได้ อันเนี้ยผมสามารถที่จะปรับอันนี้ได้ด้วยนะ เห็นไหม ผมสามารถที่จะปรับเสื้อด้านในได้ด้วย เห็นไหม เห็นไหม ไม่ใช่ว่าแบบว่าพอเราแบบว่าอะไรนะ เอาไปตกแต่งเสร็จแล้วเนี่ย มันจะจบเท่านั้นนะ เราสามารถเอามาปรับ ขนาดปรับรูปทรงของมันได้อีกข้างนอกนะครับ ประมาณนี้แล้วกัน จริงๆคือปรับข้างในก็ได้แหละ แต่ว่า เขาบอกกันมาว่าถ้าปรับข้างในมันจะแหลกนะครับ นี่ถ้าเราอยากจะปรับข้างในใช่ไหมผมย่อก่อน มีอยู่สองตัวใช่ไหมนี่กดที่ไอ้ปุ่ม volume อ่ะที่เอาไปรูดอ่ะพรึดพรึดอ่ะเออกดตรงนี้ออกไปนะครับ นี่ ก็จะปรับได้นะ แต่มันจะทำให้โปรแกรมกระตุกนะครับ นี่ประมาณนี้นะฮะ อันนี้กดของ hoodie นะครับ ก็คือเสื้อคลุมตัวนอกเห็นไหม ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ ประมาณนี้ อ่ะ สมมติเป็นกางเกงใช่ไหม ผมมีตัว plant ธรรมดาอยู่แล้วนะฮะ ผมจะเพิ่ม template เข้าไป ผมก็กดที่ add a template นะครับ แล้วก็เลือกที่ bottom นะครับ ผมอยากจะใส่กระโปรงเพิ่มเข้าไป เห็นไหม มันก็จะมีเป็น plant กับ uniform skirt เพิ่มเข้ามานะครับ แต่เอาเป็นว่าวิธีเพิ่ม template นะครับ ให้กับอวตารเราเนี่ย ก็คือ กดตรงนี้เลยนะครับ เพิ่มได้ จะเพิ่มได้สูงสุดทั้งหมด ห้า ชั้นนะครับ สวมทับกันได้ประเภทละ ห้า ชั้นเท่านั้นนะครับ คือตอนนี้ยังเกิน ห้า ชั้นไม่ได้นะฮะ ประมาณนี้แล้วกัน อืม ก็อธิบายคร่าวๆนะครับ ส่วนการเอา texture ไปตกแต่งข้างนอก หรือวิธีการตกแต่งการทำอะไรอย่างเงี้ย ก็แล้วแต่คนถนัดแล้วกันเนาะ ผมมาแนะนำวิธีการเพื่อที่แบบจะเป็นไอเดียเฉยๆแล้วกัน ประมาณนี้นะครับ ต่อไปนะครับรูปแบบที่หนึ่งจบไปแล้วนะครับ คือการเอาทุกๆอย่างนะครับที่ Vroid เนี่ยเตรียมไว้ให้นะครับ เอามาปรับนะครับ เอามาแต่งให้มันแบบตรงกับความต้องการของเรามากขึ้นนะครับ อาจจะตกแต่งใน Vroid หรืออาจจะ Export ออกไปแต่งข้างนอกนะครับ ก็ตามนะครับ อันนี้คือแบบที่หนึ่งนะครับ ส่วนแบบที่สองนะครับ มันก็จะเป็นการที่เราเอา texture ที่เราได้มาจากข้างนอกเนี่ย ใส่เข้ามาในโปรแกรม Vroid ให้กับเสื้อผ้าของเรานั่นเองนะครับ คือเราเอา template ของเขามาแค่ template เฉยๆนะฮะ แล้วก็เอา texture ที่เราเตรียมมาจากข้างนอกนะครับ เอ่อ ไม่ได้แบบว่าเรา Export ที่ Vroid ออกไปนะ เออ เป็นแบบว่าเราได้มาจากข้างนอกอ่ะ เออ เราอาจจะซื้อหรือว่าเพื่อนทำมาให้เรานะครับ เออ เราไปหามาแล้วก็เอามา Export เข้าไปนะครับ มันแตกต่างจากรูปแบบแรกยังไงนะครับ อ่ะ เดี๋ยวจะมาพูดถึงกันนะครับ ผมเนี่ยได้ไปซื้อ texture ตัวหนึ่งนะครับ มาบนบูธนะครับ ซื้อมาเรียบร้อยแล้วนะฮะ ลงทุนมากคลิปนี้นะ ผมจะขอลบไอ้พวกนี้ไปก่อนแล้วกันนะ เดี๋ยวผมขออ่านก่อนแล้วกันว่า texture ที่ผมซื้อมาเนี่ย เขาให้ใช้กับเสื้อผ้าอะไรบ้างนะฮะ อันนี้ก็จะคล้ายๆกับเวอร์ชันเก่านั่นแหละนะครับ เอามา recap กันอีกทีหนึ่งนะ อันนี้เขาบอกว่าใช้กับเสื้อ hood นะครับ กางเกงขาสั้น แล้วก็รองเท้า sneaker นะ อ่ะ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าเป็นยังไงนะฮะ ต้องทำอะไรยังไงบ้างนะ บนบูธเนี่ย เดี๋ยวขอย้ำอีกทีนะครับ ผมอาจจะไม่ได้เอาภาพ เอาภาพบนบูธที่ผมไปซื้อมาเนี่ยมาให้ดูเนาะ หรืออาจจะเอาขึ้นก็ไม่รู้ เดี๋ยวดูอีกทีนึงตอน edit แล้วกัน ไม่ได้วางแผนไว้นะ เออ อ่า มันจะเป็นส่วนใหญ่นะ เรียกว่าส่วนใหญ่ดีกว่า มันจะเป็นภาษาญี่ปุ่นนะครับ ถ้าเกิดว่าเครื่องคุณสามารถแปลภาษาได้ให้เป็นภาษาอังกฤษได้หรือว่าเป็นไทยได้เนี่ยจะดีมากเลยนะครับ เพราะว่าการซื้อ texture มาจากของทางญี่ปุ่นเนี่ย มันจะต้องดูว่า texture นั้นนะเอามาใช้กับเสื้อผ้าประเภทไหน template ไหนด้วยนะครับ ดูดีๆนะฮะ อย่างของผมเนี่ยโชคดีหน่อย เพราะว่ามันแปลเป็นภาษาอังกฤษได้นะครับ ก็เขาบอกให้ใช้กับเสื้อ hoodie ใช่ไหมผมก็จะไปที่ custom นะครับ กดที่ตรงนี้เครื่องหมายบวกนะครับ แล้วผมจะเลือก hoodie ออกมานะฮะ save temporary ไปก่อนนะฮะ ผมก็จะเลือกเป็น hoodie ใส่ให้น้องไปนะฮะ อย่างนี้ แล้วผมก็จะไปที่ edit texture นะครับ โอเค ตรง default design เนี่ย ผมจะคลิกขวานะครับ แล้วก็จะ import นะฮะ texture ที่ผมไปซื้อมานะครับ ลงไป ปุ๊บ มา เห็นไหม ถ้ามันใสๆทะลุแบบนี้นะครับ ให้ไปที่ skin mask นะครับ คลิกขวาตรงนี้นะครับ แล้วก็ import นะฮะ body texture นะครับ ของ avatar เรานะฮะ ที่เราเคย backup ไว้เนี่ย เข้าไปในตัวอะไรนะ ในตัว skin mask นะครับ กดเข้าไปเลยนะฮะ นี่ มันก็จะกลับมาเป็นเหมือนเดิมแบบนี้นะครับ อ่า เราได้ในส่วนของเสื้อมาแล้วนะครับ ต่อไปก็จะเป็นส่วนของ bottom นะครับ กางเกง ผมจะขอดูก่อนว่ากางเกงที่ผมมีที่แรกคืออะไร เขาบอกว่าเป็น shorts นะครับ เอ่อ น่าจะอันนี้นะ ก็ save temporary ก่อน นี่แล้วผมก็จะมาที่แท็บของ bottom นะครับ ไปดูที่ texture ของ bottom น่าจะเป็นอันนี้นะ คลิกขวานะครับ แล้วก็ import นะครับ รูปที่เราซื้อมานะครับ เป็น texture ของเขาเห็นไหม shoes นะครับ อันนี้ผมใช้ sneaker อยู่แล้ว high cut sneaker อยู่แล้วนะฮะ ผมก็จะไม่ต้องทำอะไรมากเลย คลิกขวานะครับ แล้วก็ import เข้าไปเลยนะ เห็นไหมนี่เสร็จเรียบร้อยนะครับ ชุดที่ผมซื้อมานะครับ ก็จะเป็นเซตประมาณนี้นะครับ จะมีเป็นเสื้อตัวนอกนะครับ ที่ทำจาก hoodie นะครับ เป็นกางเกงข้างในที่เป็น shorts นะครับ ส่วน ถุงน่องนะครับกับเสื้อด้านในเนี่ย ไม่ได้ใส่อะไรนะครับเป็นแค่อ่าเหมือนกับว่าคนที่เขาทำชิ้นงานเนี่ยเขา paint ลงไปที่ตัว body texture นะครับประมาณนี้นะฮะก็จะเสร็จเรียบร้อยนะครับอันนี้ คุณไม่สามารถที่จะแบบว่าดูของผมเนี่ยแล้วก็ไปปรับตามได้นะสมมติว่าคุณมี texture ใช่ไหมเพราะว่าคุณจะต้องดูว่าเสื้อผ้าที่คุณไปซื้อมาเนี่ยแต่ละประเภทเนี่ยเขาบอกว่าให้คุณเนี่ยเอาไปใส่ในเสื้อของ template ไหนประเภทไหนนึกออกใช่ไหมเออไม่ใช่ว่าแบบว่าคุณเอา texture มา texture หนึ่งใช่ไหมแล้วคุณไปใส่กับเสื้ออีกประเภทหนึ่งที่มันไม่ตรงกันเงี้ยพอคุณ import กลับเข้าไปเนี่ย มันก็จะไม่ตรงกันแล้วพอมันไม่ตรงกันปุ๊บเสื้อมันก็จะเพี้ยนนะครับอ่าเพราะงั้นถ้าไปซื้อเสื้อผ้าจากบนบูธมาเนี่ยหาวิธีอะทำยังไงก็ได้อะเออเพื่อที่จะแบบว่า แปลนะครับแปลคำอธิบายของเขาให้ได้นะครับว่าอันเนี้ยใส่กับอันไหนใช้กับอะไรนะครับประมาณนี้แล้วกันอืมน่าจะประมาณนี้เนาะเดี๋ยวผมจะขอ sum up ให้อีกทีนึงแล้วกันนะครับก็คือในความคิดของผมเนี่ยผมมองว่าการที่จะเพิ่มหรือว่าการที่จะตกแต่งเสื้อผ้าในโปรแกรม Vroid Studio Stable Version หรือว่าเวอร์ชันใหม่เนี่ยมันมีด้วยกันสองวิธีใหญ่ๆนะครับวิธีแรกก็คือการเอาทรัพยากรข้างในโปรแกรมเนี่ยมาใช้นะครับมาตกแต่งมาเพิ่มมาตัดอาจจะรวมถึงการ Export นะครับ texture ที่ Vroid ทำมาให้เนี่ยเอาไปแต่งข้างนอกแล้วก็ Import กลับเข้ามานะครับรูปแบบที่สองนะครับก็คือการที่เราเนี่ยไปหา texture จากข้างนอกนะครับแล้วก็ Import มันกลับเข้ามาที่โปรแกรมนะครับซึ่งข้อแตกต่างระหว่างสอง สองรูปแบบนี้ก็คือรูปแบบที่หนึ่งเนี่ยเราจะรู้ว่าที่เรา กำลังทำอยู่เนี่ยมันคือเสื้อผ้าของประเภทไหนมันคือ template ของอันไหนถูกไหมแล้วก็จะแบบไปปรับไปแต่งไปตัดมาอะไรเงี้ยมันก็จะแบบไม่มีปัญหาอะไรนะครับส่วน รูปแบบที่สองเนี่ยที่เราแบบไปซื้อหรือว่าเพื่อนทำ texture มาให้เนี่ยเราจะต้องรู้ว่าเสื้อผ้านั้นอ่ะใช้กับ template หรือว่าเสื้อผ้าประเภทไหนนะครับเลือกเสื้อผ้าประเภทนั้นมานะครับแล้วค่อยไป Import เอา texture นั้นอ่ะมาใส่ทับนะครับมันก็จะตรงแล้วมันก็จะสวยตรงแบบที่เขาขายหรือว่าตรงแบบที่เราไปจ้างเขาทำอะไรประมาณนี้เออโอเคครับผมคลิปของวันนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับผมอาจจะแบบลงรายละเอียดเชิงลึกแบบว่าเออต้อง Export ไปใส่ในโปรแกรมไหน วิธีปรับสีปรับยังไงผมคงผมคงจะไม่ลงรายละเอียดถึงขั้นนั้นนะฮะอาจจะต้องแบบไปศึกษาเขาเองนะว่าสมมติว่า Photoshop เปลี่ยนสียังไงนะครับเพิ่มเงายังไงเพิ่มลายยังไงใส่ texture ลงไปใน texture ที่เรามียังไงอะไรเงี้ยก็แนะนำให้ลองไปหา search ดูบน YouTube จากที่อื่นได้นะครับผมอาจจะลงรายละเอียดถึงขั้นนั้นไม่ได้เพราะว่ามันจะลงลึกมากๆนะครับและผมก็ไม่ได้เป็นผู้เชี่ยวชาญนะฮะทางด้านการใช้โปรแกรมตกแต่งภาพด้วยนะฮะก็ที่พอจะแนะนำได้ก็คือเป็นขั้นตอนหลักๆละกันที่เราจะแบบว่า adapt วิธีในโปรแกรม Vroid นะครับประมาณนั้นละกันนะ โอเคครับผมสำหรับคลิปของวันนี้นะครับก็น่าจะเท่านี้แหละนะถ้าคิดว่าคลิปนี้นะครับเป็นประโยชน์นะฮะก็รบกวนนะช่วยกดไลค์นะครับกดแชร์กด Subscribe ช่องให้ด้วยนะครับใครที่กด Subscribe แล้วเนี่ยรบกวนช่วยกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อที่จะได้รับแจ้งเตือนเวลาผมลงคลิปใหม่ๆนั่นเองนะครับก็เดี๋ยวสำหรับวันนี้นะครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะพบกันใหม่อีกทีนึงก็ กลางอาทิตย์หน้าหรือว่าวันพุธหน้านั่นเองนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอให้โชคดีนะฮะขอให้ทำโมเดลได้สวยงามนะครับใส่เสื้อผ้าได้สวยงามกันทุกคนเลยนะโอเค บ๊ายบาย We will sit on the windowsill and look up at the sky, and the clouds will spell messages addressed to you and I. We will water the plants.